คำแรก电视
电
อิเล็กทรอนิกส์
อิเล็กทรอนิกส์
อ่ะอ่านใหม่รอบนึง电
电
视
ชื่อ
อิเล็กทรอนิกส์ ต่อมา
电
电器
器
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
อ่ะ电器
电电器
ไฟฟ้า
电脑
อ่ะ电อะไร
电脑
电脑แปลว่า
คอมพิวเตอร์
อ่ะอีกรอบนึง电脑
ทุเรียนทุเรียนหนาว
คอมพิวเตอร์ จ้าอ่ะ电话โทรศัพท์
ทุเรียน
电话
โทรศัพท์
โอเค
ตรงนี้หนูขอไม่เห็น
电视
电视
ได้ไหมอะมันเยอะ
โทรทัศน์
โทรทัศน์
ตอนนี้ไม่ได้ให้เขียน เขียนแค่คำศัพท์ อันนี้เดี๋ยวจะให้ อ่ะ อีกรอบนึง电视โทรทัศน์
电视
อ่ะเดี๋ยว电池แบตเตอรี่
电池
电池
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่อ่ะอ่านก่อน เดี๋ยวค่อยสอนอ่ะ电视แบตเตอรี่
电池แบตเตอรี่
电工ช่างไฟ
เอารวมไปแล้ว ช่างไฟช่างไฟ
หนาวเหรอ ไปเป่าแอร์ก็ได้ค่ะ
แอร์มันเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะ电工ช่างไฟ
โกงช่างไฟฟ้า
อ่ะ ใช่ช่างไฟฟ้าอ่ะ ต่อมาเดี๋ยว อันนี้จะเป็นประโยคคำถาม เดี๋ยวพี่จ๋าได้ฟังก่อนหนึ่งรอบ你见过电脑吗แปลว่าคุณเคยเห็นคอมพิวเตอร์ไหม บีก็จะตอบว่า ประโยคแรกที่ตอบได้ก็คือ我见过แปลว่าฉันเคยเห็นกับ我没见过แปลว่าฉันไม่เคยเห็น ตอบว่าเห็นหรือว่าไม่เคยเห็นก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวจะถามไพคินก่อนคนแรก อ่ะ你见过
ใช้ดี
电工吗แปลว่าคุณเคยเห็นช่างไฟฟ้าไหม
我
ไม่ใช่我没见过
我没见
过
我没见过
คะ
ตรงนี้
โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะอ่ะอันมาแล้วมาเดี๋ยวให้พี่ถามหน่อยได้ไหมคะมาอ่ะเดี๋ยว
กลิ่นนี้เหรอไม่เคย
你见过
ไม่เคยใส่
电脑吗คุณเคยเห็นคอมพิวเตอร์ไหมเคยเห็นไหมคะเคยอ่ะตอบว่า我见过我见过โอเค
ที่ได้ค่ะ
ด่าเราคนต่อมาอ่ะ你见过电话吗คุณเคย เห็นโทรศัพท์ไหม
见过吗คุณเคยเห็นโทรศัพท์ไหม
เคยอ่ะตอบว่าอะไร
我见
过 อ่ะคนสุดท้ายสุดหล่อ
อะไรเนี่ยไม่ใช่สุดหล่อ
หล่อสุดแล้วเนี่ยหล่อสุดแล้ว
รออะไร รออะไร เออ
อ่ะ你见过电器吗คุณเคยเห็นไฟฟ้าไหม
มีแต่คนบอกว่าเป็นหน้าเหมือนดาราเกาหลีไม่รู้เหมือนอะไร
อ่ะคุณเคยเห็นไฟฟ้าไหมเคยเห็นไหม
ไม่เคย
อ่ะถ้าไม่เคยตอบว่าอะไร ตอบว่าไม่เคยก็ได้ไม่เคยอ่ะ
我见
我没
我没见过
见โอเค อ่ะเดี๋ยวจะให้ออกอ่านคำศัพท์ทีละอุ้ยให้ออกเดี๋ยวพี่จะออกมาอ่านคำศัพท์ทีละคนนะโอเคไหม
กินไม่ออก